เหรียญยี่สิบห้าตังค์สี่สองและสี่สี่นะคะอันนี้ปีสามเจ็ดแล้วก็เหรียญห้าสิบสตางค์ค่ะห้าสิบตังค์รับพศสองห้าสามศูนย์พศเดียวเท่านั้น รับจริงนะคะไม่ไม่ใช่ร้านป้านาร้านเดียวนะคะทุกคนเขารับทุกร้านนั่นแหละถ้ามีนะคะสองห้าสามศูนย์กับยี่สิบห้าสองห้า สี่สองกับสี่สี่เขารับทุกร้านนะคะทุกร้านเชื่อได้เลยค่ะไปขายได้เลยถ้า ขายร้านไหนก็ได้ถ้าถ้าร้านไหนไม่รับมาเอาเงินป้านาได้เลยกล้ากล้ายืนยันการันตีจริงๆนะคะถ้าไปซื้อร้านไหนไปขายร้านไหนแล้วเขาไม่รับเนี่ยเอามาขายให้ป้านาเลยมาเอาเงินที่ป้านาไปเลยนะคะในราคาแล้วแต่จะตกลงบางร้านเขาก็อาจจะแพงกว่าบางร้านก็อาจจะถูกกว่าแล้วแต่ร้านไหนเขามีฐานลูกค้าอะไรเงี้ยเขาขายดีขายเร็วอะไรเงี้ยเขาก็จะรับซื้อได้สูงร้านไหนที่ขายยากไม่มีลูกค้าซื้อเขาก็อาจจะซื้อไม่แพงซื้อไม่แพงเพราะว่าเขาก็ต่อไปต่อทุนไปต่ออีกมันก็ลำบากไม่มีคนมาซื้อเขาเขาขายยาก แต่ราคามาตรฐานเลยทั่วไปใกล้เคียงกันแหละ อย่าง ยี่สิบห้าตังค์ สองห้าสี่สองกับสองห้าสี่สี่ ก็เริ่มต้นน่าจะหนึ่งพันบาทโดยประมาณประมาณว่าทุกร้านแหละเริ่มต้นหนึ่งพันถึงสองพันโดยประมาณ นะคะสองห้าสี่สอง แล้วก็ ห้าสิบตังค์สองห้าสามศูนย์ อันนี้ ชัดเจนเลยว่ารับซื้อหลักหมื่น หลักหมื่น เริ่มต้นเห็นบางร้านเขาเขียนตั้งรับอยู่ที่ห้าพันถึงหนึ่งหมื่น บางร้าน แปดพันถึงหนึ่งหมื่นห้าค่ะแต่ของป้านาป้านาที่ตั้งไว้คือแปดพันถึงหนึ่งหมื่นมั้งโดยประมาณ คือราคาราคาคือที่ที่ไม่ไม่ฟันธงแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์คืออยู่ที่สภาพเหรียญด้วยถ้าเหรียญมาสวยๆก็อาจจะได้แพงนะสองหมื่นสามหมื่นได้สวยๆแบบนี้ค่ะแต่ถ้าเหรียญมาไม่สวย ยับยับยุยี่อะไรเงี้ยก็อาจจะได้ไม่ถึง เพราะฉะนั้นราคาจะมาฟันธงเลยไม่ได้ค่ะก็จะบอกไว้เป็นกลางๆสาม หนึ่งเอ่อห้าสิบสตางค์สองห้าสามศูนย์ เหรียญละ แปดพันถึงหนึ่งหมื่นบาทมีจริงนะคะมีในระบบหมุนเวียนมีปนมากับสตางค์ทอนจริงๆ ที่ป้านายืนยันได้ป้านารับปากได้พูดได้เต็มปากเต็มคำว่ามีจริงเพราะอะไรเพราะป้านาเจอเองเจอเองสองเหรียญเจอเองเลยจริงๆค่ะเจอแบบเนี้ยสองเหรียญป้านาไปแลกเหรียญวัดมาวัดเขาให้เอาป้านาให้เอาเหรียญฝากเหรียญไปให้ป้านาเอาไปคืนกรม ที่วัดเขามีหยอดเหรียญเยอะใช่ไหมคะเหรียญสตังค์ทองเหลืองอะเยอะมาก แต่ก็เลอะน้ำมันบ้างอะไรบ้างเหรียญวัดนะเนาะมี มี เลอะ เทียนเลอะ ทองอะไรประมาณนี้แหละนะ เยอะ ค่ะไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่ามีไม่กี่เหรียญแล้วเจอนะคะ เยอะเยอะมากอ่ะเป็นเงิน เป็นเงินหลายหมื่นบาทอ่ะ หลายหลายหมื่นเหรียญน่ะเป็นเงินหลายหมื่นบาทเพราะถ้าถ้าหนึ่งหมื่นบาทนี่ก็คือสองหมื่นเหรียญอ่าใช่เหรียญห้าสิบตังค์ใช่ไหมคะ ถ้าเป็นหนึ่งหมื่นบาทก็คือสองหมื่นเหรียญ แต่เหรียญที่ป้านาถเอา เอามาวันนั้นน่าจะเยอะเยอะมากน่าจะ น่าจะหลายหมื่นเหรียญแหละก็มานั่งคัดก็เจอ เจอแต่แล้ว แล้วจากนั้นมาก็ไม่เจออีกเลยเจอสองเหรียญนะคะเจอสองเหรียญแล้วจากนั้นมาก็ไม่เจออีกเลยแล้วก็ไม่คัดแล้ว <laughs> ไม่ไหวแล้วไม่สนุกแล้วอะค่ะ จากเมื่อก่อนนี่ก็คือมีเวลาว่างแล้วก็ตาก็ยังดีอยู่ใช่ไหมคะเมื่อหลายปีที่แล้วค่ะน่าจะเกินห้าปีแล้วแหละ สายตาก็ยังดีอยู่ก็ยังมองเห็นชัดอยู่แต่ตอนนี้โหใช้กล้องกันแล้วอะไรก็แล้วไม่ไม่ไม่ได้ถ้าใช้กล้องมากๆอย่างคนอายุเยอะๆนะอย่างรุ่นป้านาจะเข้าใจเลยถ้าใช้กล้องหรือว่าเพ่งมากๆอ่ะ ตาจะไม่ไหวแล้วก็จะเวียนหัวแล้วก็จะมีอาการอะไรเงี้ยนะคะก็เลยไม่ไม่ทำแล้วไม่ไม่หาแล้ว แล้วก็ไม่ไม่สนุกแล้วเมื่อก่อนนี้ทำแล้วสนุกอะค่ะ ตาดีๆอะไรเงี้ยลองหาดูนะคะมีนะคะ สตังทอนเนี่ยค่ะตังหมุนเวียนแบบนี้เลยปนมาแบบนี้เลย แต่เหรียญสลึงไม่ได้ยังไม่เคยเจอ ไม่ใช่ที่ว่าไม่เคยเจอว่าเพราะไม่เคยหาเขาเล็กเกินเขามองไม่เห็นเล็กเกินมองไม่เห็นไม่หาไม่ได้หานะคะเหรียญสลึงที่เหรียญห้าสิบสตางค์ก็พอมองเห็นบ้างค่ะ เนี่ยนะคะทุกคน ป้านาป้านายืนยันได้ว่ามีจริงนะคะในระบบ เหรียญห้าสิบตังค์ปีสองห้าสามศูนย์ในระบบสตางค์ทอนมีจริงและมีมูลค่าด้วยเหรียญหนึ่งราคาเคยสูงสุดถึงสามหมื่นกว่าค่ะแต่ปัจจุบันนี้ก็อยู่ที่หมื่นหมื่นกว่าค่ะ นะคะลองดูขอให้โชคดีค่ะ ที่กล้ายืนยันได้เพราะว่าเจอเองเนาะเจอเองเจอกับตัวเลยเจอมากับมือ นะคะว่ามีจริง แต่เหรียญตัวอย่างอื่นๆไม่เจออันนี้เขาเป็นเหรียญหมุนเวียนไงเหรียญตัวอย่างอย่างพระเศียรเล็กอ่า พระเศียรเล็ก ครุฑเก้าเหลี่ยมพระเศียรเล็กอะไรแบบเนี้ยยังไม่เจอ ยังไม่เคยปรากฏเจอ เพราะว่ายังไม่เคยยังเหรียญไม่มีไม่เยอะเนาะ โอเคขอให้ทุกท่านนะคะมีความสุขกับการสะสมค่ะสวัสดีค่ะ